ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ว่ามีกลิ่นสดชื่นเนี่ยมันทำให้เรา ครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ เติมนะเติม feel ก่อน
เออ ผมยาวมาก ผมหนาสุดๆอะ
Mint ซอกแซก อุ้ย Mint ซอกแซก
Mint ซอกแซก
Mint ซอกแซก
หนูตามไปเลยลูก เออ ในตา ขอดูตาหน่อย เช็คกางเกงหน่อย
เลื่อมในและเลื่อมนอก ปักเลื่อมข้างในทำไมก็ไม่รู้ เดินต้องเดินอ้าง
Make 'em say wow. Bad, bad girls, bad, bad, wow.
อร่อยไหม เฮ้ยลูกคุณหนูเขาไม่ติดแอคกันนะคะ
คุณหนูติดแอคทั้งนั้นแหละพี่ พี่อาจจะมองแบบอาจจะไม่เคยเห็นแต่คุณหนูติดแอคหมดแหละ ครับ สวัสดีครับ ผมนิวเชียร์พักนะฮะ วันนี้มาถ่าย Mint Digital Cover นะครับ กับ 12 Plus ครับผม ก็คือเรื่องร้อนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เป็นเรื่องของการมอง เพราะว่าตาไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่ ก็เลยต้องขอแว่นมาใส่อะไรเงี้ย มันอยู่อย่างเงี้ย
พอใส่แว่นแล้วก็ติดแกรมเลยนะ
ติดแอค
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ติดแกม ติดแอค
แล้วเมื่อกี้เป็นการถ่ายกับดอกกุหลาบกุหลาบกุหลาบ
ก็ดีฮะ เป็นหนุ่มดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็กัดไปหนึ่งที ยางมันเข้าปากเลย ก็เลยขมนิดหน่อยแต่โอเค
ได้ลองดมกลิ่นหรือยัง
ได้ลองดมนะครับ จริงๆ ก็ดีครับ หอมสดชื่น แล้วก็เป็นการ compare ได้แบบ เหมือนกันเอาแบบเรียกว่าฉีดสองกลิ่นมันจะได้กลิ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไหนขอดูเกงหน่อย
ครับ วันนี้เป็นลุคแม่เสือสาว
นี่ไม่เสือ
นี่ไงเป็น
อ๋อแอบอ๋อแอบอ๋อ
แม่เสือแท้ได้หางเครื่องอ่ะ เออ เป็นเอลวิสมีเลื่อม
ไหน
แล้วความพิเศษของกางเกงนี้มีเลื่อมข้างนอกไม่พอ ข้างในก็มีเลื่อมบาดด้วยครับ ติดตามพวกเรานะได้ที่ Mint ซอกแซกครับผม
ท่ามกลางอากาศ 40 องศา
ฟิวโชคดีที่วันนี้นอนเต็ม
ถ้านอนไม่เต็มอ่ะ
โอ้ถ้านอนไม่เต็มนี่แย่เลย วันนี้นอนเต็มก็ค่อยๆแบบ work หน่อย
Bad girls, make 'em say wow. Bad, bad girls, make 'em say wow. Bad girls, make 'em say wow. Bad,
ถือทำเป็นมหาเถื่อ
ถือเป็นไงวะ
เออ แกเก่งเกิน
ขอเห็นปากนิดนึงมือต่ำนิดนึง อ่า
พร้อมเลยอ่ะ
หน้าข้างนิดนึงขอเห็น
สวัสดีครับ PJmahidol ครับผม วันนี้มากับ GELBOYS ครับผมมาถ่าย digital cover ของ Mint Magazine ครับผมกับน้ำหอม Twelve Plus
ชุดเป็นไงสดใสมาก
ชุดผมก็ ตามนี้เลยสีน้ำเงินคาดแดงแล้วก็กางเกงลายเชอรี่ กับรองเท้าแสบตา
แล้วอากาศเท่าไหร่ตอนนี้
ฮะ
อากาศเท่าไหร่
อากาศประเทศไทยตอนนี้ 40 องศา
แต่เมื่อกี้เราไปถ่ายแบบ outdoor ปะ
ก็น้ำหอมมันสดชื่นนะก็เลยรู้สึกว่าอ๋อฉีดไปแล้วบรรยากาศมันก็ดี การถ่ายมันก็เลยราบรื่นแบบเหงื่อไม่ออกเลย
แต่ว่าตอนนี้แก้มอันนี้คือแก้มแดงจริงเลือดฝาด
เออแต่งหน้าแต่งหน้า เป็นแบบ Fashion ใหม่ๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม Mint Digital Cover นะครับผมกับพวกเรา GELBOYS 4 คน
เออ มันถอดไม่ได้อะเนาะ มันก็ต้องติดตัวมันกันหายเนาะ นะเออ Fashion Fashion อ้าวหาวอย่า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 หาว คือดารามากอะ
ได้
ดารามากอะ
ลอง
กลิ่นนี้เปรี้ยวเท่ค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวดิ
สวัสดีครับ ผมไปมณภูมิครับผม วันนี้ก็มาถ่าย Digital Cover ของ Mint นะครับผมกับ 12 Plus ครับ
เป็นยังไงบ้างถ่ายไปแล้ว
ครับก็สนุกดีครับได้กินเชอร์รี่ด้วย
หวานนะ
หวานฉ่ำฉ่ำ
เราเมื่อกี้ต้อง act ท่าเป็นแบบอะไรเปรี้ยวเท่
ต้องเปรี้ยวเท่
เปรี้ยวเท่แบบ
แต่ถ้าเกิดเปรี้ยวก็ลืมเท่ถ้าเท่ก็ลืมเปรี้ยวใช่
ลองเท่เดียวเท่เดียว
เท่ดู
นี่คือเท่เดียว
เท่อย่างเดียวเท่อย่างเดียว
ถ้าเกิดเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเอออาจจะมีความเค็มนิดนึงก็เลยแบบตาหยีนิดนึงใช่ แต่เปรี้ยวเท่กว่าก็ต้อง12 plus ครับผม
แล้วเธอพักเมื่อกี้ต้องฉีด กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่เป็นกลิ่นแบบเชอร์รี่หน่อยก็จะแบบ เน้นการเพิ่ม layer ขึ้นมา ซึ่งแบบความจริงน้ำหอมก็แบบฉีดหลาย layer ได้ครับผสมหมดได้เลย ใช่ก็จะเปรี้ยวเท่
เปรี้ยวเท่หวาน
เปรี้ยวเท่หวาน
อะไรเปรี้ยวเท่หวาน
โอ้โห เดี๋ยวรอ generate แป๊บนึงนะ ต้องฉีดก่อนถึงจะเข้าหวานได้ เออ ใช่ไม่ฉีดเปรี้ยวเท่ไง
แล้ววันนี้ชุดเรามันยังไงเนี่ยมัน
ก็
เปรี้ยวเท่ว่ะ
ก็เปรี้ยวเท่เออไม่หวานเท่าไหร่แต่เปรี้ยวเท่หมุนตัวหนึ่งที free shape free shape free shape อีอีทำไงอีอีอ่ะอ๋ออีอีเออ
เอาติดตามกันต่อได้ใน Mint ซอกแซก
ครับก็ติดตามกันต่อได้ใน Mint ซอกแซกครับผม
เราเล่นเราเล่น
เอาไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ชอบ
หนูชอบแต่
แต่ถ้ามี
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อ leonbrocco ครับ มาถ่าย Mint Magazine นะครับ Digital Cover กับ 12 plus
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ถ่ายแบบวิดีโอ
เมื่อกี้ถ่ายแบบวิดีโอใช่ก็เป็นอะไรที่มินิมอลเรียบหรูครับ ก็ยังไม่ได้มี action อะไรเยอะ แต่ว่าได้ลองฉีดไปแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย fresh ขึ้น ใช่
เมื่อกี้เป็นกลิ่นอะไรที่ได้ฉีด
เมื่อกี้เป็นกลิ่นเชอรี่
เชอรี่เขาบอกเป็นเปรี้ยวเท่
เป็นกลิ่นเชอรี่ ใช่มันตอนฉีดไปผมรู้สึกว่ามันเป็นความ luxury ที่ติดสีเชอรี่ คือเป็นแดงที่แบบว่าไม่ได้แดงสด ไม่ได้แดงหญิง แต่ว่าเป็นแดงเข้มที่แบบว่ากัดแล้วมันติดปากนิดนึงอะเวลากัดเชอรี่แล้วมันติดสีติดปาก ใช่ feel ประมาณนั้นเลย
แล้วไหนเมื่อกี้ act ท่ายังไงเขาบอกเปรี้ยวเท่กว่า act
อ๋อผมอย่างนี้
เออก็เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเมื่อกี้ไม่เปรี้ยวครับ กินกัดเชอรี่ไปเมื่อกี้หวานเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวรอเลออนถ่าย
ได้ครับ รอดูเบื้องหลังเลย
เอาแบบ
Spellbound ครับของ 12 plus
ชิดนะคะชิด
ไฟอยู่ไหนเบา
เออ
สดใสหน่อยลูกเอ้ย
เฮ้ยผมเยอะมากอ่ะ
ผมใหญ่มาก
ผมยาวมาก ผมหนาสุดๆอ่ะ
ต้องกินครอ
Bad girls, bad bad girls, bad girls, say wow.
เมื่อกี้
ก็รู้สึกดีครับทีมงานคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างมากนะครับผม เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราร่วมงานกับ Mint Magazine
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเคยครับผม
ใช่ครับผมวายดีครับ
ครับผมไปเลย
อากาศดีมากเราถ่ายกันแบบโอ้โห
วันนี้กลิ่นดีไหม
โอ้ยนี่กลิ่นแบบสดชื่นมาก
กลิ่นดีมากครับผม
รู้สึกได้กลิ่นแบบดอกไม้มาจากไหนก็ไม่รู้แบบฉีด
มีความใส่ในชีวิตแล้วก็มีดอกไม้อยู่ด้วย
อืม
floral fresh
แล้ว
ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ว่ามีกลิ่นสดชื่นเนี่ยมันทำให้เราครับถึงแม้ว่าวันนี้จะอากาศจะร้อนแค่ไหนแต่พอมีกลิ่นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้พวกเราสดชื่นขึ้นนะครับ
energy
เพราะว่าเราฉีด
12 plus
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ครับ
สนุกหอม floral สดใส
ใช่ครับผม
แต่
สดชื่น
เออแต่ละคนถือกินอะไรกัน
มีพลังกลิ่นดี
ต้อง 12 plus เท่านั้นครับผม
ครับผม
เออแต่ละคนถือกินอะไรกันอยู่
Spellbound ครับ
เป็นบองกันครับ
Vivid Cherry ครับผม
Purse
อะไรนะ
Purse
อะไรนะ
Perfume
Purse
อย่าแต่ละคนแบบจำได้ไหมว่า
Yeah.
character ตอนที่ทำตอนที่เล่นวิดีโออะแต่ละเกมของตัวเองเป็นแบบไหน
อันนี้เป็น character แบบว่า นุ่มนวลอ่อนโยน แต่ติดชมพู
อืม
ครับ
อืม
อ่ะ
ของผมก็ตามชื่อนะครับเป็นเชอร์รี่แต่ว่าเป็นเชอร์รี่ที่มันติดเปรี้ยวนิดนึงเป็นแบบว่า
เปรียวเท่เปรียวเท่
เออเปรี้ยวเท่เปรี้ยวเท่แบบแซบแซบซ่านอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็น Pure Skin นะครับผมก็เป็นกลิ่นหอมสดชื่น ลองไหมครับ ให้ดมให้ดม
เออ
อื
ไม่ใช่จ้า
ม
อันนี้เป็นลูกคุณหนูเป็นลูกคุณหนู
เป็นลูกคุณหนูเป็นลูกคุณหอมสดชื่น
เออ
ผมก็อันเดียวกับนิวครับผมก็เป็นตัวเชอรี่ครับผมก็จะมีความเท่เปรี้ยวหน่อย แต่ความจริงแล้วน้ำหอมก็สามารถใช้ได้หลายวาระโอกาสเหมาะทุกคนครับ
น้ำหอมทั้งหมดเนี่ยสามารถมานั่งแบบว่า mix กันได้
ใช่
ผสมกลิ่นมันจะได้แบบว่ากลิ่นใหม่ขึ้นมา
ถ้าเป็นแบบเปลี่ยน layer กันไปก็จะมีกลิ่นที่ใหม่และชัดเจนมากขึ้นครับฝากน้ำหอม 12 Plus ด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าคนต้องชอบกลิ่นแน่นอนครับผมใส่เป็น layer ได้แล้วก็ทุกกลิ่นหอมมีวิธีที่ใช้แตกต่างกันครับ
ใช่ครับ ใช่ผสมกันได้หมดเลยครับกลิ่นก็จะแตกต่างกันตามละ character ที่แบบผสมกันเลย
ก็ฝาก GELBOYS ซีซั่น2ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวอีกไม่เกินปีนี้ก็น่าจะเปิดกล้องแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
คิดว่า
ครับผมแต่ว่าเรามีรายการคั่นก่อนก็คือเจลตี้ครับ
เออ เจลตี้ครับ
ก็กำลังจะถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวจะ on air ภายในปีนี้ครับ
ครับผม
ก็ฝาก Mint Magazine Digital Cover กับ 12 Plus ด้วยนะครับผม
ครับครับผม
ฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
ยินซอกแซก
มินซอก
มิ้นซอกแซก